ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้มาตอนเย็นๆนะคะ วันนี้ก็คือมาแจกสัจธรรมยามเย็นนะคะ หน้าไลฟ์คุณครู ที่มาตอนเย็นไม่ใช่ไลฟ์เพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่นค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็คือพาดูน้อง ม่วงเจริญ เขามีชื่อทางอีกอันหนึ่งด้วยนะ ชื่ออะไรจำไม่ได้นะ เฮ้ย เขากำลังออกดอกทุกคน สวยไหม เฮ้ย น้องเริ่มออกดอกมาแล้ว หลังจากมาอยู่ที่เราได้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ สัจธรรมยามเย็นวันนี้นะคะ ก็ให้ ลื่นไหลโฟโฟฟินฟินไปนะคะ ลื่นไหลโฟโฟฟินฟินไป หมายความว่ายังไง หมายความว่าแบบ อย่างท้อนตื่นมาก็เอ้ย คือแบบ นอนตอนเช้านะคะ ตื่นมาบ่ายสาม ตื่นมาบ่ายสาม เอ้า จริงๆโดนปลุก <laughs> ตอนเที่ยงแล้วนะคะ ก็คือแบบ เอ้า จะรับไม่รับดี พอจังหวะที่ดังมาก แล้วก็รับสักหน่อย แล้วก็ปิดจบเร็ว ปิดจบเร็ว แล้วก็นอนต่อ ก็คือลื่นไหลไปเลย ถ้าเรายังง่วงอยู่ มันก็ชิลอะ ตื่นมาอีกทีบ่ายสามก็รู้สึกหลับเต็มตื่นเนาะ สบาย พอตื่นมาก็เนี่ยแหละ รู้สึกอารมณ์ดี โชคดี โชคดีมาก แล้วก็มีของขวัญ ตื่นมาเพิ่งได้กินข้าวไป แล้วก็มาชื่นชมกับของขวัญนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า น่ารักไหม น่ารักไหมคะ ชอบไหมคะ สวยมากนะ แล้วก็หอมมาก ว้าว สวัสดีคุณวา วิ สาระใช่ไหม ทอนก็ไม่ค่อยได้ดู คือเมื่อวานนี้ไปรอบสดกันมา โอ้ย มันจะว่ารอบสดเหรอ จริงๆแล้วไปดินเนอร์ จริงๆก็ไปดินเนอร์กับคุณครูกันมานะคะ เสร็จแล้วครูมีโบนัสอีก ตามค่ะ กำลังจะกลับตามกลับมา สอนรอบสดซะงั้น <laughs> อะไรจะเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ คือดินเนอร์ทอนก็ปักไปเองนะ ครูจนครูบอก จะไม่จัดละ จะเนียนๆไม่จัดละ ครูก็บอกเข้มกันไม่ไหวนะพวกเอง <laughs> เข้มไม่ไหว เลยจัดซะเลย จัดเลยซะ เป็นไงอ่ะ เซอร์ไพรส์ซะ ของขวัญรัวๆเลยทุกคน ของขวัญรัวมาก อันนี้แค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ คุณครูซื้อดอกไม้มาให้ แล้วจังหวะ จังหวะรองเท้า ใส่รองเท้าแตะไปค่ะไป ร้านหรู เชฟดังระดับประเทศใส่แตะไปค่ะ คุณครูทักเท้าเบอร์อะไร40ใช่ไหม ได้ของขวัญอีกแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวนี่ไง ใส่ได้พอดีเลยลองเรียบร้อยแล้วนะคะปรับขนาดปรับระดับเชือกแล้วใส่ได้แล้ว ใส่สบายนุ่มนี่ได้ของขวัญมาอีกแล้วเนี่ยแหละความโฟฟิน ความชิลความเบา แล้วนี่อีกนะคะทุกคน มีของฝากด้วยได้ของฝากมาด้วยไลฟ์นี้ก็คือมา ขอบคุณคุณครูมากกว่า ไลฟ์นี้ก็คือขอบคุณคุณครูนะคะที่ดูซิเนี่ยให้อะไรมาเนี่ยเยอะแยะไปหมด ดอกกุหลาบอุ้ยอันนี้ชอบมากทุกคน นี่น่ารักไหม แล้วนี่มี detail อีกนะ น่ารักไหม อ๋อพี่วิศลาอุ้ยขอบคุณค่ะ พอดีไม่ค่อยได้ พี่วิศลาน่ารักที่สุดขอบคุณมากๆนะคะ คอนก็ไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษก็เลยจะไม่ค่อย อ่านถูกอ่านผิดต้องขออภัยนะคะน่ารักไหมทุกคนของขวัญเพียบเลยนะคะยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดนี่ <laughs> น่ารัก แล้วอันนี้น่ารักมากชอบมาก นี่ ชอบอ่ะมันน่ารักดูดิ อุ้ยวิบวับวิบวับวิบวับเรืองแสง น่ารักเอ้ย <laughs> ชอบอ่ะ ชอบที่มีคนเห็นด้วยกับเราชอบที่มีคนตื่นเต้นไปกับเรา ลี่โอ้โหสวยไหมคะ สวยไหมเอ่ยยังไม่หมดนะทุกคนพอท้อนเอาไปเก็บในห้องแล้วอีกส่วนหนึ่งแล้วนี่อะไรคะเนี่ยใครรู้จักบ้าง นี่อะไร นี่อะไร อะไรเอ่ยใครรู้จักบ้าง หัวใจนะเนี่ยมีความเป็นหัวใจนะเนี่ยทุกคน เอาความรักมาส่งให้ทุกคนนะคะ เอาความรักมาส่งให้ทุกคนจะบอกว่าใครเข้ามาไลฟ์นี้โคตรโชคดีเลยนะ คือของเหมือนเล็กๆน้อยๆเหมือนแบบเอ้ยอะไรของเธออะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่อะไรเลยเนาะมันคือ ความเป็นอะหมายถึงว่าเราเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กน้อยทุกอย่างมันไม่เล็กน้อยเลยจริงๆอะมันไม่เล็กน้อยเลยแต่ก่อนที่ไม่รู้สัจธรรมท่านก็จะมองว่ามันก็แค่ของไหมของใหญ่กว่านี้ก็มองไม่เห็นว่ามันมีคุณค่านะทุกคน ของใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะอะไรเท่าไหร่จะมีคุณค่าอะไร คนใกล้ตัว ลูกๆที่น่ารัก ลูกๆที่แบบ ผลงานการสร้างของเราเองที่น่ารัก มองไม่เห็น สามีที่ดีมองไม่เห็นแต่พอมาอยู่ใน สายสัจธรรมอยู่ในเส้นทางนี้เนาะ มันทำให้ appreciate มันทำให้รู้สึกขอบคุณแล้วก็ชื่นชม จนเห็นว่ามันเป็นความโชคดีได้เลยนะทุกคนว่าของขวัญที่ได้รับเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่ของเล็กๆน้อยๆเลยนะเริ่มต้นตั้งแต่แบบตื่นมาเนี่ยคือตื่นมาทอนก็จะขอบคุณเลยนะแอร์ เย็นฉ่ำนอนสบายเมื่อคืนเนี่ยอู้ที่นอนนุ่มจังหมอนนุ่มจัง ขอบคุณห้องน้ำเนาะมีให้สะดวกใช้คือตื่นมาปวดฉี่ห้องน้ำนี่รู้สึกโล่งเลยเบาเลยสบายเลย กระจกมีให้ส่องดู เผลอๆก็ไป affirmation หรือว่าไปยิ้มให้ตัวเองก่อนเลยในกระจกเนาะ ไปยิ้มให้ตัวเองก่อนในกระจกก็ได้ affirmation เราทำกันอยู่ตลอดอยู่แล้วเนาะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นท่องคำอะไรที่แบบ ยุ่งยากเลยแค่บอก วันนี้เธอสวยจังนี่ก็ใช่แล้วนะ affirmation นะวันนี้เธอสวยจังวันนี้เธอยิ้มสวยจังตื่นมาเธอก็สวยเลยเหรอเนี่ยก็บอกกับตัวเองไปอย่างนี้ได้เลยวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของฉันวันนี้จะเป็นวันที่ดีตลอดทั้งวัน บอกกับตัวเองอวยพรกับตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นวันแบบนี้ไปก่อนเลยนะทุกคน วันนี้ทอนก็ เพิ่งตื่น คนอะไรมาตื่นตอนที่เขาเพิ่งเลิกงานกลับบ้านกันใช่ไหม เหมือนใครเขาไหมเนี่ยไม่มีเหมือนใครเขา แล้วก็ รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเหมือนใครด้วยนะเรารู้สึกว่าชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้มากๆนะทุกคน เป็นไลฟ์สไตล์ที่ flow ลื่นไหลฟินอิสระจะทำอะไรเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ที่รู้สึกว่า ร่างกายเราอยากทำมันทำไปเองเลยบางวันเนี่ยท้อนล้างรถน่ะท้อนก็มาล้างกลางคืนน่ะคือฝนตกอยู่จังหวะคือแบบถ้าจะให้ตั้งใจมาล้างแล้วก็โอ้เหนื่อยไม่ล้างหรอกอะไรเงี้ยโอ้ยแค่จะขับรถไปที่ร้าน car care ก็ยังไม่อยากไปเลยทุกคน แต่จังหวะที่แบบเฮ้ยเรามีเวลากับตัวเองอะเรามีเวลาแบบ flow flow ฟินฟินนะแล้วแบบ โอ้วันนี้ฝนตกอุ้ยไปสะกิดน้องหน่อยเดียวไปไปมาล้างฉีดไปหน่อยเดียวล้างทั้งคันเลยค่ะเนี่ยมันก็เหมือนได้แรงฟรีไงไม่รู้คือล้างจนเสร็จเอาเสร็จแล้วรู้สึกแป๊บเดียวรู้สึกว่าไม่เหนื่อยเลยรู้สึกไม่ต้องมา อืดอาดยืดยาดเหมือนตอน แรกๆที่แบบจะตั้งต้นตั้งใจจะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเนาะคือมันใช้ชีวิตได้ flow flow ฟินฟินลื่นไหลแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็พาดูสวนข้างบ้านนะทุกคนแต่ก่อนก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> แต่ก่อนก็คือแบบเอาไม้กระถางในนั้นอะไปใส่จนเต็มถั่วสวนพอหลังๆฝนตกเจริญงอกงามดีมากจนเต็มไปหมดแล้วนะคะ เริ่มเต็มไปละอันนี้ก็ งามดีที่แรกเหมือนจะไม่รอดนะทุกคน ที่แรกแบบกลับต่างจังหวัดช่วงตั้งแต่สงกรานต์แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยู่บ้านหลายวันไม่ได้รดน้ำน้องเลยแต่กลับมา จะบอกว่า รดน้ำให้น้องน้องก็แบบใช้เวลาประมาณหนึ่งคือเราจะบอกว่าการที่แบบเข้ามาฝึกกฎสัจธรรมกฎแรงดึงดูดเนี่ยเรา ปรารถนาสิ่งใดเราจะอยากดึงดูดอะไรให้ได้เงี้ยก็อย่าไปเร่งรัดเขานะจะบอกว่าไม่ต้องไปเร่งรัดเพราะเร่งรัดเนี่ยเท่ากับว่าเราไม่เชื่อแล้วนะว่ากฎเขามีจริงหรือเขาทำงานอยู่นั่นก็เท่ากับเราแคนเซิลนะ อันนี้ทอนก็ให้ไปด้วยคือถ้าความไม่เชื่อความร้อนรนไม่ฟินไม่โฟ ไม่ลื่นไหลไปกับการใช้ชีวิตที่รู้สึกเบาๆสบายอ่ะเหมือนเราไปขัดจังหวะเขาเขารู้ดีอยู่แล้วว่าเราจะเอาอะไรเขารู้ดีอยู่แล้วว่าเราต้องการอะไรแต่เราไปแคนเซิลเขาเพราะว่าไปอาร์คไปถามหาอยู่นั่นว่าเอาจะมาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไปถามหาอยู่นั่นนี่ น่ารักไหม ก็คือจะบอกว่าให้ทุกคนแบบ พอรู้ตัวเองอ่ะ หยุดเลยหยุดไปแควกหยุดไปสกัดดาวรุ่งตัวเองหยุดไปที่จะแบบ ไปขัดขวางตัวเองที่เราสร้างไว้อยู่แล้วอะที่เราฟินอยู่แล้วที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยช่วงจังหวะที่อยู่กับตัวเองนิ่งๆเรารู้ว่าชอบอะไรมองไปที่อะไรแล้วชอบแล้วฟินยังไง แล้วผลลัพธ์มันจะมาจะคายเราไม่ต้องไปรีบด่วนเลยเพราะท่านเองก็เคยเป็นแล้วถึงรู้ถึงแบบ เอามาบอกได้จากประสบการณ์จริงของตัวเองเนี่ยแหละเนาะว่าไม่ต้องไปแควกไปด่วนไปอะไร พอเราไม่สนใจเท่านั้นแหละทุกคนของขวัญมาเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่มนทนาสวัสดีมาดามออนน่ารัก เขียวขจีจังใช่ค่ะดอกไม้สวยคือท่านเพิ่งตื่นเลยแหละทุกคนหลับยาวมากหลับดีมาก โชคดีมากๆจะจริงๆก็คือแบบมาให้สัจธรรมในไลฟ์คุณครูไปด้วยบวกกับขอจะมาขอบคุณคุณครูด้วยนะคะรู้สึก ตื่นพอเริ่มตื่นแล้วน่ะ มาเห็นของขวัญแล้วรู้สึกแบบโอ้ย appreciate จังเลยชอบจังเลย หอมมากเลยนะทุกคน มีผีเสื้อด้วยนะ ก็เลยพาดูสวนด้วยเลยเนาะเพราะว่าแบบ จะบอกว่าตั้งแต่น้องมาเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้แบบ เขียวมาก่อนนะมันก็มีเหลืองๆใบตกใบอะไรเงี้ยเป็นแห้งแกรกอะไรมาก่อนอย่างเงี้ยก็มีแต่เราก็ไม่ไปขยี้ไงเราก็ไปที่เราจะเอาอะไรเราจะไปที่แบบน้องสวยน้องเขียวอะไรเงี้ยมันใช้กับทุกๆเหตุการณ์ได้เหมือนกันว่า ตรงหน้าเนี่ยเหตุการณ์ตรงนี้ไม่ชอบเลยอันนี้ไม่เอาเราก็ไม่ไปแควกต่อไง เหมือนตรงหน้าเหมือนลูกกลับมาจากโรงเรียนวันนี้ใช่ไหมน้องไม่เก็บรองเท้าเงี้ยอะเราก็ไม่แควกต่อไง เราก็ไม่แควกต่อไง ทีแรกก็เริ่มแล้วเราก็รู้เนิร์ดอะไรอย่างงี้ก็ไปต่อแต่จะบอกว่าคือ นี่พอเราไม่แควกอะแล้วเราก็เดี๋ยวก็จะเจอเองจะเห็นเองว่าเฮ้ยเนี่ยน้องออกผลลัพธ์มาให้เรานะอะไรอย่างเงี้ยคือมีหน้าที่เขาแค่แบบมาชื่นชมน้องไปแล้วก็รดน้ำให้น้องบ้างนิดหน่อย มาชื่นชมน้องรดน้ำให้น้องแล้วก็มีความหวังว่าน้องเดี๋ยวน้องจะแข็งแรงน้องจะโตขึ้นแล้วก็น้องก็จะสวยเหมือนที่เรา ตัดสินใจซื้อมานะคะ สวัสดีนางฟ้าอุ้ยค่ะ ต้นไม้น่ารักไหมเนี่ยแหละก็เลยพา ทุกคนมาชมสวนข้างบ้าน <laughs> หน้าบ้านแบตจะหมดแล้วนะ จริงๆก็คือมาขอบคุณคุณครูนั่นแหละนะคะสำหรับดอกไม้แล้วก็สำหรับมื้อดินเนอร์เมื่อวานนะคะเป็นมื้อดินเนอร์ที่แบบ โหเปิดประสบการณ์ครั้งแรกที่ไปกิน ครั้งแรกที่ไปกินอาหารบ้านเชฟเลยครัวของเชฟเลยเชฟเปิดอาหารแบบเชฟ ชื่อเชฟอาร์ตนะคะเชฟก็ดังอยู่เนาะแต่เราก็ไม่ได้รู้จักเพราะเราก็ไม่ได้ไปอะไรกับตรงนี้มากเนาะเราก็แต่ของขวัญอันนี้ก็คือแบบ ตัวเองก็สร้างเองนั่นแหละเนาะ เนี่ยสร้างเอง โอ้ฟักทองคืองามมากจริงๆค่ะงามเลื้อยมาอย่างนี้เลย ทอนก็คือยังใส่ชุดนอนอยู่เลยนะทุกคน <laughs> จริงๆแล้ว ยังใส่ชุดนอนอยู่เลยครับ แต่ก็คือเนี่ยพอมันลื่นไหลมันรู้สึกอยากออกก็ออกเลยไม่ต้องมาคิดอะไรมากเนาะไม่ต้องมาแบบกัดกั้นตัวเองเนาะ อยากออกก็ออกเลยอยากไลฟ์ก็ไลฟ์เลยทำไปตามเสียงหัวใจตัวเอง พาชมสวนข้างบ้านนะคะ พร้อมกับดูดอกไม้ช่อสวยๆให้ทุกคนได้รับดอกไม้ช่อสวยๆกลิ่นหอมๆไปด้วยกันนะ เสพแบบนี้แหละก็จะได้แบบนี้เสพธรรมชาติก็จะได้ธรรมชาติ เสพรองเท้าก็จะได้รองเท้าทุกคนคือทอนเพิ่งให้รองเท้าผ้าใบแม่ไปใส่ไม่ได้อันนี้คุณครูก็ให้รองเท้าทอนมาอีก ให้รองเท้ามาแบบนี้ทุกคน แล้วก็มีของฝากด้วยนะ แล้วก็อันนี้คือชอบมากนี่ใครมาทีหลัง แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้นะทุกคน มันยังมีรูปข้างในอีกอยู่ในห้องแห่งการสร้างอยู่นู่น เดี๋ยวพาไปเดินเล่นด้วย เอานางฟ้าไปด้วย คือถ้าดับไปแบตหมดนะทุกคน นี่ เมื่อวานนี้คือสนุกมาก เราไปเรียนรอบสดกันเรื่อง soft body อีก อันนั้นครูให้ลึกให้ลึกให้กระจ่างให้แบบ ให้แพง ใครที่อยู่ในคลาสแล้วยินดีด้วยนะคะ คุณครูก็มาให้เพิ่มนะ สอนเพิ่มอีก day แล้วนะ คุณครูมาสอนเพิ่มแล้วอย่าลืมไปย้อนกันนะทุกคน แล้วพามาดูเฮ้ยปกติเขาก็จะไม่เปิดเผยกันนะ เพราะว่า มันจะเป็นความธรรมชาติมาก มันจะปนเปกันไปนะคะ เราใช้งานจริงมันก็จะรกนิดนึง อันนี้ก็ได้มานะคะทุกคน นี่น่ารักไหม แล้วอันนี้ทอนก็อาร์คไว้ ไม่ใช่อ่ะ คือแบบเฮ้ยเห็นคนอื่นเขาได้กันแล้วมันน่ารักอยากได้ เวลาเขามาไลฟ์ในเพจครูแล้วเขาก็จะเอารูปนี้ขึ้นมาใช่ไหม แล้วคำว่า happy ตัวใหญ่มากทุกคน อยากได้แล้วมันยังมีอยู่อ่ะ แล้วคุณครูก็เขียนมาให้ด้วยนะ รักลูก นี่คุณครูก็บอกรักทุกคนนะคะ ผ่านข้อความนี้เลย เดี๋ยวท้อนเป็นตัวแทนเก็บไว้ คือท้อนเป็นตัวแทนเก็บไว้ แล้วอันนี้ก็น่ารัก เนี่ย ชอบ แล้วคุณครูก็ ฝากความรักมาให้ทุกคนอีกแล้ว ไม่รู้เมื่อวานนี้ที่ไปดินเนอร์กันมีใครตื่นกันแล้วหรือยัง ท้อนตื่นมากินข้าวแล้ว บ้านใครนะสวยจัง โอ้ย เสพไว้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เป็นบ้านของทุกคน เราคือหนึ่งเดียวกันเนาะ บ้านทอนก็บ้านของทุกคนนะคะ มาดามออนบอกมีแล้วรูปนี้ใช่ไหม รูปนี้ทอนยังไม่มี แล้วคุณครูรู้ได้ไงอะ มียังล่ะ เฮ้ย แอบมีแล้วซ้ำไว้เฮ้ย <laughs> ไม่เป็นไร ซ้ำได้ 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 วิเพิ่งรู้ว่ามีแล้วอยู่นี่ <laughs> ครูก็ตั้งใจเอามาให้ทอนนั่นแหละ จะไม่รับไว้ก็ยังไงอ่ะ <laughs> พอแล้วทุกคน <laughs> ยังไม่ทันเก็บอะไรดีงามนะคะ ไม่ได้ให้ดู ไม่ได้ให้เห็นหน้ากันว่า เพิ่งตื่น น้ำไม่อาบ ฟันแปรงไหม ฟันก็ยังไม่ได้แปรง แต่กินข้าวเลย ใครจะเป็นแบบนี้ ใช้ชีวิตดีดี ใช้ชีวิตง่ายเกิน ถึงไหนแล้วนะ ถึงว่าใช้ชีวิตให้ลื่นไหลฟินฟินโฟโฟเอ้ยจะบอกทุกคนได้ของขวัญด้วยแหละกลับมาแล้วกินข้าวเสร็จเปิดไปในข้อความ มีคนโอนตังให้ อุ้ย อยากให้ดูทำไงอ่ะอยากให้เห็นด้วยอ่ะ มีคนโอนตังให้แล้วก็บอกว่าเอาไว้ใช้ แล้วก็โอนมาเลขแบบซอสมากเลยนะ2999อุ้ยให้น่ารักจัง2999แล้วก็บอกว่าให้เอาไว้ใช้คือจะบอกว่าหู ไปรอบสดทีไรเจอตัวครูเจอตัวน้องเดียทีไรแล้วไว้ดีกลับมาเหมือนของขวัญมีรอเสิร์ฟ ของขวัญมีรอเสิร์ฟเลยทุกคน คือแบบ อะไรจะรู้สึกอิสระขนาดนั้น คือกลับบ้าน ไปออกบ้านค่ำกลับมาเช้าแล้วสามีโอนตังให้ ใครจะมีแบบนี้ไหมเนี่ยจะเป็นแบบนี้ มีใครเป็นแบบนี้ไหมเนี่ยน่ารักไหม แล้วกลับมาถึงเจอสามีเข้าไปทำกับข้าวอยู่ในห้องครัวเรียบร้อยแล้วน่ารักไหมอ่ะคือแบบ อ้าวพูดเล่นๆ อ้าวพูดเล่นๆกลับเช้าเลยเหรอกลับเช้าจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แซวเนาะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกแบบ เบาใจไปไหนก็สบายใจไปไหนก็เป็นอิสระเนาะแล้วก็ไปไหนก็รู้สึกโอ้โห ทุกคนให้อิสระแก่กัน ใช่ค่ะก็เหมือนกับว่าถ้าเจออะไรที่ดูเหมือนจะสะดุดตรงหน้าน่ะเราอ่ะอย่าเพิ่งไปคิดอะไรต่อหมายความว่าอย่างท้อนกลับมาจาก ไปรอบสดไปดินเนอร์แล้วก็ไปเรียนกับครูต่อใช่ไหมแล้วกลับมาค่ำกลับมาเช้าเลยสามี ทำกับข้าวอยู่อ่ะเราก็ไม่ลงไปคิดอีกฝั่งหนึ่งนะว่าเฮ้ยเธอกลับเช้าเลยเหรอแล้วสามีจะบ่นอะไรเงี้ยอย่าไปคิดนะ ยิ้มให้เลยเป็นความสุขไปเลยเรามีความสุขกลับมาเรายิ้มเลยเขาจะแซวจะอะไรก็ยิ้มอย่างเดียวแล้ว กลายเป็นว่าโอนตังมาให้เฉยเลยทุกคนทำไมต้องกระซิบ ทำไมต้องกระซิบโอนตังมาให้ น่ารักมาก ค่ะน่ารักที่สุดก็คือขอให้เสพแบบนี้แล้วก็ได้แบบนี้นะทุกคน ก็เป็นความรักมากแบตจะหมดแล้วก็มาแค่นี้ละค่ะ นางฟ้าทุกคนขอให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างลื่นไหลโฟโฟฟินฟินมีความสุข happy เบิกบานเป็นอิสระได้อย่างแท้จริงนะคะอยู่ท่ามกลางผู้คนที่น่ารักอยู่ท่ามกลางกัลยาณมิตรที่เป็น สิ่งแวดล้อมที่ดีเป็นความสุขให้แก่กันอวยพรให้กันชื่นชมกันนะคะ ทอนก็ไปแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพดีเบิกบานลันลา แล้วก็มีปัญญานำทางนะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านทุกๆมิติ ยิ่งยิ่งขึ้นไปไพศาลไร้ที่สิ้นสุดนะคะทุกคน รักนะคะ ส่งความรักให้กันด้วยดอกหัวใจเขาเรียกอะไรนะ ต้นเสน่ห์จันทร์นะคะ เป็นรูปหัวใจเลย ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย love love เลย ขอบคุณคุณครูนะคะสำหรับ ดินเนอร์ที่จัดให้อย่างดี ขอบคุณคุณครูสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือครูให้เหมือนไป private coaching เลยนะ มีอะไรจะถามไหมลูก มีอะไรจะถามไหม จัดนี่ก็คือราคาแบบถ้ารอบสดจริงๆครูเป็นแสนแล้วเนาะ แต่คุณครูพาไปดินเนอร์นะคะ ราคาหลักหมื่น พาไปกินอาหารเชฟระดับประเทศมา แล้วก็ซื้อดอกไม้มาให้อีกทุกคน แล้วก็มีซื้อของฝากของ โรงแรมแมนดารินที่ช็อปแมนดารินมาฝากอีกทุกคน โรงแรมแบบหรูและขึ้นชื่อระดับประเทศเนาะ ก็ซื้อของฝากมาให้อีก แล้วก็เอารองเท้ามาให้อีกทุกคน ดอกกุหลาบนางฟ้า คือแบบโอ้โห พาไปสอนต่อคือคุ้มมาก คือแบบที่สุดเลย อยู่ดีๆ จะกลับบ้านกัน แยกกัน เอ้า โทรตามมาสอนโลกสดจังงั้น คือครูตื่นยังไม่หลับ มีพลัง มี energy สอนเลย แล้วก็สอนหลายคอร์สด้วยนะ รู้สึกจะเป็น คอร์สไปให้เพิ่มในซอส Love Sync อีกเนาะ ไปให้ความกระจ่างเพิ่มในเรื่องของประโยชน์ของเพลงซอส แล้วก็มาให้ในเรื่องของซอส body อีกให้รู้ลึกรู้จริงเรื่องสุขภาพกันไปเลยเนาะ จะได้ไม่ไปจ่ายให้กับเรื่องที่ไม่สมควรจ่ายเนาะ ก็มาแค่นี้แหละ จะไปแล้วก็ไม่ได้ไปเนาะ บ๊ายบาย รัก ยินดีด้วยกับนางฟ้าทุกคนนะคะ ที่ลงในคอร์สก็คือมีปัญญาให้เราไปทวนเก็บเนาะ ทอนเองก็ยังต้องไปทวนเก็บนะคะ ไปลึกไปกระจ่าง ขนาดว่ารู้สึกว่าโชคดีแล้วโฟฟินอยู่แล้วนะ เราก็ยังโชคดีได้อีกเนาะ ขอให้ไปรู้ลึกในปัญญากระจ่างให้ตกผลึกให้ลึกทุกคำเนาะ เพราะว่าแต่ละคำแต่ละคีย์แพงทุกคำ เก็บมาได้วันนี้ได้1คีย์ก็ว่าดีละ วันต่อไปได้อีก 2-3 คีย์ก็ว่าดีละ แต่ไปเก็บอีกก็ได้อีก ได้เพิ่มอีกเนาะ ก็เอามาใช้กับชีวิตประจำวันจะได้ลื่นไหลโฟโฟฟินฟินต่อเนื่องเป็นสวรรค์บนดินไปเลย บ๊ายบายค่ะ